อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะอดะฮ์ ขอต้อนรับผู้ติดตาม Meem อิสลามสำหรับเยาวชนนะครับกับการติดตามซีรีส์ ฟิก คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัตินะซีรีส์นี้ก็ยังเป็นซีรีส์ ในชื่อเรื่องว่าการหย่าร้างตามบทบัญญัติอิสลามนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยการหย่าร้างเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้สิทธิสำหรับคนที่เป็นสามีโดยเฉพาะนะครับ สามีเนี่ยก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะขอหย่าร้างกับภรรยาตัดสินใจในการหย่าร้างกับภรรยานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีความยับยั้งชั่งใจได้ดีกว่าผู้หญิงนะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยด้วยกับ มีความยับยั้งชั่งใจน้อยกว่านะในเรื่องนี้นะแต่ในบางครั้ง ในบางกรณีนะครับอิสลามก็ให้สิทธิของผู้หญิงในการที่จะหย่าได้เช่นเดียวกัน ในบางกรณี โดยการที่ผู้หญิงเนี่ยจะสามารถที่จะหย่าร้างกับสามีเนี่ยได้ก็หนึ่งถ้าหากว่าสามีมอบหมายสิทธินั้นให้กับภรรยา ยังไง นะก็คือถ้าสามีบอกว่า ถามภรรยาเธอต้องการหย่าไหมถ้าเธอต้องการหย่าฉันจะหย่าให้เธอ อันนี้สามีให้สิทธิกับภรรยาแล้วก็อยู่ที่ภรรยาจะตัดสินใจเลือกถ้าภรรยาเลือกตัดสินใจในการที่จะหย่านะอันนี้ก็คือตกหย่า นะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งถ้าสามีนั้นมอบหมายสิทธินี้ให้กับภรรยาให้ภรรยาเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกว่าจะหย่าหรือไม่ นะ ถ้าภรรยาตัดสินใจในการที่จะหย่าก็ตกหย่าถ้าภรรยาตัดสินใจว่าฉันไม่หย่าก็ ไม่ถือว่าเป็นการหย่านะ โอเค ลำดับต่อมานั่นก็คือ การมอบหมายให้กับกอดีหรือว่าผู้ตัดสิน ในการตัดสินในการที่จะหย่านะ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยว การมอบอำนาจให้กับกอดีหรือว่าผู้ตัดสินกอดีคือใครกอดีถ้าหากว่าในรัฐอิสลามเนี่ยนะครับและเอาย้อนไปในยุคสมัยของ บรรดาซอฮาบะห์ก่อน บรรดาซอฮาบะห์หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะฟาตไปแล้วเนี่ยก็จะมีคอลิฟะห์นะครับ บรรดาคอลิฟะห์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่เป็นกอดีในการตัดสินด้วยนะฮะ และถ้าหากว่าอยู่ไกลจาก เมืองหลวงอยู่ไกลจากนครมะดีนะห์เนี่ยก็จะเป็นคอลิฟะห์ก็จะมอบอำนาจหน้าที่ให้กับเจ้าเมืองต่างๆนะฮะในการเป็นทั้งผู้ปกครองเมืองด้วยและก็เป็นทั้งผู้นำทั้งชะรีอะห์ ด้วยนะแล้วก็เป็นกอดีในการตัดสินคดีความต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้ในกรณีเมืองไทยเราเนี่ยก็จะมีกฎหมายนะครับในกฎหมายอิสลามที่จะใช้ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเป็นโต๊ะกอดีขึ้นมา ผู้หญิงก็ไปหาโต๊ะกอดีในการที่จะตัดสิน ว่าจะหย่ากับสามีไปฟ้องร้องต่อโต๊ะกอดีว่าสามีคนนี้ไม่ดีฉันอยากหย่านะก็ได้ หรือใน จังหวัดอื่นๆก็จะเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนั้นๆนะ ในการที่จะเป็นสามารถเป็นกอดีเป็นผู้ที่ตัดสิน ในเรื่องนี้ได้ นะครับ นะครับทีนี้การที่จะไปหากอดีนะ หรืออีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือผู้ที่เป็นคนนิกาผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำการนิกาอย่างเช่นบางคนเนี่ยมอบหมายให้อิหม่ามมัสยิดเป็นผู้ทำการนิกาใช่ไหม และถ้าหากว่าสามีนั้นไม่ดีเลยต้องการที่จะหย่ากับสามี สตรีนั้นผู้หญิงนั้นสามารถที่จะไปหาโต๊ะอิหม่ามผู้ที่ทำการนิกาได้แล้วก็ฟ้องร้องว่าสามีเป็นแบบนี้แบบนี้ต้องการที่จะหย่าแล้วก็ให้โต๊ะอิหม่ามเนี่ยทำการตัดสินในการหย่าได้นะครับ ทีนี้ในกรณีต่างๆที่ผู้หญิงจะสามารถไปหา ผู้พิพากษาแล้วกันนะฮะไปหาโต๊ะกอดีเนี่ยก็มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย สามีไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดู ไม่ยอมจ่ายนัฟกอหรือสามีไม่ทำการทำงานเลยไม่ออกไปหางานทำเพื่อหานัฟกอมาเลี้ยงดูครอบครัวมาเลี้ยงดูภรรยาอันเนี้ยภรรยาสามารถที่จะไปหาโต๊ะกอดีเพื่อฟ้องร้องที่จะหย่าได้ ท่านอิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟิอีแล้วก็ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบันเนี่ยได้มีความเห็นว่าอนุญาตที่จะให้แยกกันระหว่างสามีและภรรยาอันเนื่องจากสามีไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดู โดยให้ผู้พิพากษาเนี่ยเป็นผู้ตัดสินเมื่อภรรยามาร้องเรียนได้ นะ นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดมุ่งหมายในการให้ค่าเลี้ยงดูเนี่ยก็คือ ค่าเลี้ยงดูอันนะฟะกอเนี่ยคืออะไรคือเรื่องอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยในรูปแบบที่เหมาะสม นะครับในรูปแบบที่เหมาะสมนะ แต่ถ้าหากว่าสามียากจน สามีให้นะฟะกอพยายามในการที่จะไปออกไปหางานทำไปหานะฟะกอมาเพื่อเลี้ยงดูภรรยาถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดก็ตาม นะแต่ถ้าว่าภรรยานั้น เรียกร้องเกินกว่านั้นเกินกว่าความสามารถของสามีที่จะหามาได้แล้วอันนี้ภรรยาไม่สามารถที่จะ ไปฟ้องร้องต่อกอดีเพื่อให้หย่าได้การฟ้องร้องต่อกอดีในกรณีนี้นี่นั่นก็คือว่าสามีร่ำรวยแต่สามีไม่จ่ายนะฟะกอเลย หรือสามีไม่ออกไปหางานทำไม่ทำงานทำการ ไม่ออกไปหานะฟะกอเพื่อมาเลี้ยงดูภรรยาสามีอยู่บ้านนะไปตีไก่ ไป อะไรนะไปตีนกขันหรือ ติดยาติดน้ำท่อมอะไรให้ภรรยาไปเลี้ยง ให้ภรรยาออกไปทำงานเลี้ยงดูลูกในกรณีนี้เนี่ยภรรยาสามารถที่จะไปฟ้องร้องต่อผู้พิพากษาเพื่อให้ผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินหย่าได้ นะอันนี้กรณีหนึ่ง ซึ่งการตัดสินหย่าเนี่ย นะฮะ กรณีต่อมา
มีคงอยู่
นั่นก็คือการทำร้ายร่างกายกัน
คนละโคม ไม่คงที่
โอเค การหย่าอันเนื่องมาจากว่าสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายท่านอิหม่ามมาลิกมีทัศนะว่าภรรยาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอให้ผู้พิพากษาเนี่ยจัดการหย่าร้างให้นางเมื่อนางกล่าวว่าสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงจนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อีก อย่างเช่นตบตี ทำร้ายนะ โดยที่นางไม่สามารถที่จะอดทนได้อีกหรือสามีบังคับให้นางทำในสิ่งที่ไม่ดี นะบังคับให้นางทำในสิ่งที่มันค้านกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ไม่ว่าจะด้วยกับคำพูดหรือว่าการกระทำนะ ซึ่งอิสลามเนี่ยไม่อนุญาตที่จะให้คนที่เป็นสามีเนี่ยนะ ตบตีทำร้ายภรรยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ใบหน้า แต่ถ้าหากว่าภรรยาดื้อดึงเนี่ย อนุญาตให้ตีได้แค่ ไม่ให้นางเนี่ยรู้ว่าอันเนี้ยเจ็บอันเนี้ยผิดนะแต่ไม่ได้ตีให้เจ็บนบีเนี่ยเคยใช้ ไม้ศิวะก็คือไม้แปรงฟันเนี่ยตีภรรยา แค่นั้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้กำปั้นใช้หมัดหรือว่าตบตีที่ใบหน้าใช้แข้งใช้เข่าใช้ศอกเนี่ย ไม่ได้ไม่เด็ดห้ามไม่อนุญาตให้สามีทำแบบนี้กับภรรยาเด็ดขาด ดังนั้นถ้าภรรยาถูกสามีทำร้ายร่างกายภรรยาสามารถที่จะไปฟ้องร้องต่อผู้พิพากษาเพื่อที่จะให้ผู้พิพากษานั้นจัดการหย่า ได้ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้า ภรรยานั้นไปร้องเรียนนะ เมื่อข้ออ้างของนางปรากฏต่อผู้พิพากษาโดยการยืนยันอย่างหนักแน่นจากฝ่ายภรรยาหรือสามียอมรับนะ หรือมีร่องรอยในการทำร้ายร่างกายหรือว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนนะ และผู้พิพากษาไม่สามารถที่จะประนีประนอมได้ นะ ก็ให้ศาลเนี่ยจัดการหย่านางเป็นการหย่าร้างแบบบาเอ็น เป็นการหย่าร้างแบบบาเอ็นก็คือจะหย่าแบบคืนดีกันไม่ได้อีก นะ ซึ่งในกรณีของการหย่าร้าง การที่สามีไม่จ่ายนะฟะกอเนี่ย เมื่อไปฟ้องต่อผู้พิพากษาแล้วเนี่ยผู้พิพากษาจะตัดสินให้เป็นการหย่าแบบรอญอีก็หย่าแบบสามารถกลับไปคืนดีกันได้อีก แต่ในกรณีของการ ภรรยาไปฟ้องร้องต่อผู้พิพากษาว่าสามีทำร้ายร่างกายและไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันขอให้ศาลเนี่ยตัดสินหย่าในกรณีนี้ศาลต้องตัดสินหย่าแบบบาเอ็นก็คือหย่าแบบไม่สามารถที่จะกลับไปคืนดีกันได้อีก นะอันนี้ทัศนะของอิหม่ามมาลิก นะ และถ้าว่า แต่ถ้าภรรยาไม่สามารถที่จะนำหลักฐานมายืนยันได้ หรือสามีก็ไม่ยอมรับนะว่าทำร้ายร่างกายภรรยา นะ ในกรณีนี้เนี่ยศาลอาจจะทำการประนีประนอมกัน แต่ถ้าภรรยามาร้องเรียนอยู่เรื่อยๆขอให้ศาลสั่งแยกจากกันแต่ไม่มีหลักฐานเลยมายืนยันต่อหน้าศาลนะก็ให้ผู้พิพากษาเนี่ยแต่งตั้งผู้ช่วยผู้ชี้ขาด2คนนะ โดยที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีความเที่ยงธรรมนะ ความอาดิลนะก็คือเช่นเดียวกันกับพยาน2คนในการ นิกะห์นั่นเองนะเป็น พยานที่มีความอาดิลอาดิลก็คือมีความเที่ยงธรรม ไม่กระทำบาปใหญ่ และไม่กระทำบาปเล็กเป็นประจำ มีความรู้ทางด้านศาสนามีความรู้ทางด้านชะรีอะห์นะก็แต่งตั้งผู้ช่วยมา2คน แล้วก็นะ และที่ดีแล้วก็ควรที่จะเป็นญาติของทั้งสองฝ่ายนะถ้าสามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าไม่ได้ศาลก็จะต้องให้คนอื่นไปสืบเสาะหาสาเหตุนี้ว่าสามีนั้นทำร้ายร่างกายภรรยาจริงหรือไม่ ถ้าหากว่าสามีทำร้ายร่างกายภรรยาจริง ผู้ตัดสินก็จะต้องตัดสินพิพากษาให้หย่าจากกันเพราะการทำร้ายร่างกายเป็นความผิดอันร้ายแรงเป็นการอาธรรมต่อภรรยาอย่างร้ายแรงนะท่านนบีบอกว่าลาดอรอรอวะลาดิรอรออย่าสร้างอันตรายให้กับตัวเองและอย่าสร้างอันตรายให้กับคนอื่น นะการที่สามีทำร้ายร่างกายนั้นถือว่าเป็นการอาธรรมต่อภรรยาอย่างรุนแรงอันนี้ศาลมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินให้หย่าขาดจากกันได้ โอเคเดี๋ยวต่อมาสามีหายสาบสูญ การหย่าอันเนื่องจากสามีหายสาบสูญหายตัวไปไม่ติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วอันนี้ ทัศนะของอิหม่ามมาลิกและอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยนะฮะและอิหม่ามมาลิกมีความเห็นว่าให้หย่าแบบบาเอ็นก็คือหย่าแบบไม่สามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้เพราะไม่รู้ว่าสามีนั้นอยู่ที่ไหนแล้ว แต่อิหม่ามอะห์มัดเห็นว่าในเรื่องนี้ถ้าหากว่านิกาแล้วและสามีหายสาบสูญหายตัวไปไม่ติดต่อเลยอิหม่ามอะห์มัดให้ความเห็นว่าการแต่งงานการนิกาเนี่ยเป็นโมฆะ ทั้งนี้เพื่อปกป้องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้หญิง นะ โดย ภรรยามีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลตัดสินแยกทางกับสามีเมื่อสามีหายหน้าไปจากภรรยา นะ แล้วก็ ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าจะติดต่อที่ไหน นะ โดยมีเงื่อนไขว่าการหายไปสามีของนางนั้นน่ะ คือติดต่อไม่ได้เป็นระยะเวลา1 ปี เมื่อติดต่อไม่ได้เป็นระยะเวลา1 ปีแล้วเนี่ยทำให้ภรรยาเนี่ยโอ้โหทุกข์ทรมาน สามีไปไหนนะ จะกลับมาเมื่อไหร่ จะกลับมาหรือไม่นะ ในกรณีเนี้ย นะ ภรรยาสามารถที่จะไปฟ้องร้องต่อผู้พิพากษาเพื่อให้ผู้พิพากษาตัดสินหย่าได้แต่ถ้าหากว่าการหายไปของสามีนั้นเกิดจากอุปสรรคที่ยอมรับได้อย่างเช่น สามีไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปเรียนต่อที่อื่นหรือไปทำการค้า สามีไปทำธุรกิจต่างประเทศแล้วก็หายไปนะ หรือว่าไปทำงานต่างประเทศอันนี้เรารู้กันอยู่นะแต่ว่าในยุคสมัยนี้อันนั้นในยุคสมัยนี้เนี่ยสามารถติดต่อกันได้แล้วถึงจะอยู่ต่างถิ่นต่างที่กันนะ ก็ใช้การติดต่ออันนี้แสดงถ้าติดต่อได้แสดงว่ายังไม่หายไป แต่ถ้าหายไปแบบติดต่อไม่ได้เลยนะโทรไปก็ไม่รับ นะ หรือโทรไปก็ติดต่อไม่ได้โทรก็ไม่ติดนะหรือในโซเชียลก็ ไม่รู้หายไปไหนนะติดต่อไม่ได้เลยกรณีนี้คือให้ศาลตัดสินหายสาบสูญและก็หย่าสามีกับภรรยาให้แยกทางกันได้ เดี๋ยวมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่ภรรยาสามารถที่จะ ทำการหย่าร้างกับสามีได้อันนี้ ใน EP นี้คือการมอบหมายให้กับ ผู้พิพากษาเป็นผู้ที่ตัดสินหรือว่าไปฟ้องร้องต่อผู้พิพากษาและผู้พิพากษาตัดสินหย่าในกรณีต่างๆนะที่ต้องการที่จะหย่ากับภรรยา ในการที่ภรรยานั้นต้องการหย่าที่จะหย่ากับสามีมีกรณีอะไรบ้างสามีไม่จ่ายนะฟะกอฮ์ นะไม่หานะฟะกอฮ์มาเลี้ยงดูภรรยา2สามีทำร้ายร่างกาย3สามีหายสาบสูญ3กรณีนี้ ภรรยาก็ไปฟ้องร้องต่อผู้พิพากษาเพื่อให้ผู้พิพากษานั้นตัดสินที่จะหย่าได้นะแล้วก็จะมีการหย่าอีกประเภทหนึ่งที่ภรรยาสามารถที่จะหย่าได้นั่นก็คือ อัลคอละก็คือการซื้อหย่าการซื้อหย่านี่เดี๋ยวติดตามต่อใน EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์